สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูชื่อคุณครูประภัสสรเจริญพิสัยสุข หรือ Kru Moddy นะคะ นักเรียนคงจะเคยเรียนกับครูมาบ้างแล้ว แล้วก็ได้รู้จักกันในระดับหนึ่งตอนป .สี่ ที่ผ่านมานะคะ ในการนี้ขึ้นป .ห้า แล้วเราก็ยังเรียนนาฏศิลป์กับคุณครูเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งผ่านมานักเรียนได้เรียนดนตรีกับคุณครูแวร์ไปแล้ว ก็คือส่วนเทอมตั้งแต่สิงหาไป นักเรียนจะเรียนนาฏศิลป์กับครูนะคะ ทั้งนี้ครูขอให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ในการเรียนก็คือสมุด จะเป็นสมุดของเทอมที่แล้วของปีป .สี่ ที่แล้ว หรือสมุดเปล่าสมุดอะไรก็ได้ เตรียมสมุดคนละหนึ่งเล่มนะคะ แล้วก็การเรียนการสอนของครูจะเรียนผ่านระบบ Schoolbright หมดเลย ก็คือนักเรียนเข้าไปเรียน และดาวน์โหลดใบงาน ดาวน์โหลดใบงานของแต่ละครั้ง แล้วก็ถ่ายรูป ส่งกลับมาในระบบ Schoolbright เท่านั้น ส่วนในไลน์ที่ครูตั้งขึ้นเนี่ย เพื่อให้นักเรียนสอบถามข้อสงสัย หรือมีอะไรที่ไม่ไม่เข้าใจถามครูในไลน์ แล้วคุณครูก็จะแจ้งการส่งงานทางไลน์ว่านักเรียนส่งงานหรือขาดงานอะไร เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเริ่มเรียนด้วยกัน ให้นักเรียนไปเตรียมสมุดคนละหนึ่งเล่มไว้นะคะ เตรียมไว้ให้พร้อม เมื่อสิงหาคมเราจะเริ่มเรียนกันจะได้มี แล้วก็เรียนผ่านระบบออนไลน์ ใครที่ไม่มีปริ้นไม่เป็นไรเลยนะคะ ไม่ต้องเครียด ไม่มีก็คือทำใส่กระดาษ เอ สี่ วาดรูปทำตามกิจกรรมของครูให้เหมือนที่สุดให้ตั้งใจที่สุด ครูให้คะแนนความตั้งใจค่ะ ไม่ต้องเครียด ไม่มีก็ไม่เป็นไร แต่สำหรับใครที่สะดวกปริ้นก็คือทุกครั้งที่มีใบงานให้นักเรียนปริ้นออกมา และเก็บไว้ทุกครั้งจนกว่าเราจะเปิดเรียนมาเจอกันนะคะ โอเคค่ะ ไปเตรียมสมุดให้เรียบร้อยแล้วเจอกันในเดือนสิงหาคมนะคะ บ๊ายบายค่ะ